ดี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  ดีดีช่างเอ็น สวัสดีครับสวัสดี FC ช่างเอ็นทุกท่านนะ เอาเชื่อมของนู้นก่อน จับให้ช่างเอ็นหน่อย นี่ครับเราจะแต้มไว้ก่อนนะ เอา เริ่มตกแต่งคันนี้ครับผม คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ นี่ครับ เดี๋ยวพอเครื่องมาส่งก็จับวางยัดเข้าไปเลย ช่างก็ไล่เชื่อมไล่เจียอยู่ ช่างเอ็นไล่เชื่อมเดี๋ยวช่างคนนึงก็ไล่เจียครับ นี่นาก็เจียแล้ว ไล่เจียไล่เจียก็ช่างสีเอาไปโป๊ข้างหลัง ไล่ไปข้างหลังหมดเลย โอ้ นี่มีนกพิราบมาขี้ใส่ด้วย นี่ต้องจับมาลาบแล้วมั้งนี่ น่าจะนอนอยู่บนหลังคานี่แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันโดนหนังสติ๊กอะ หรือไม่ก็ได้โดนอัดลมอะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะมาประดิษฐ์อัดลมซะหน่อยอะ เอาไว้ยิงนก พิราบ เดี๋ยวไปดูช่างอันทำ ที่แท่นลำโพงอะแท่นสวิงลำโพง เมื่อวานยังไม่ลงตัวครับแต่วันนี้ลงตัวแล้ว ง่ายแบบนี้แหละ เจาะรูยึดน็อตแล้วครับ โอ้ รูใหญ่ขนาดนี้น่าจะน็อตไม่ต่ำกว่าเบอร์24อ่ะ2 4 6 8 ตัวครับ วันนี้ก็มี ลูกค้า FC มาดูรถ ไม่รู้จะ ตกลงสั่งหรือไม่สั่งครับก็ชมก่อนนะ ใครแวะผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็แวะชมก่อนครับ รูปแบบ ก็รูปแบบนี้แหละรถอะแต่ว่าถ้าอยากได้แบบอื่นก็สั่งก็ได้ครับ จัดให้ฮะตามใจท่านปรารถนาเลย นี่ก็ ไอ เจ้าของรถอะมาวัดอันนี้ไปแล้วลำโพงกำลังไปทำอยู่ เช้าว่าจะไปถ่ายลำโพงแต่ว่าฝนตกฮะเพิ่งหยุดฮะ ตกตั้งแต่เช้านี่ตอนนี้ประมาณบ่าย 2เพิ่งหยุด ทำอะไรวัดรับไอ้ปากกาทั้งวันไอ้พวกช่างพวกเนี้ย เชือกมาทำไมเนาะนี่ มันมาลากอะไรเนี่ย วัด นี่จะทำอะไรฝากระโปรง เอาเท่ๆหน่อยนะ เอาเท่ๆหน่อยฝากระโปรงมันอะ เอาแบบไม่เหมือนคันอื่นอะ โค้งๆอะไรโค้งๆหน่อย
ตัวนี้ไม่เหมือนอื่นอยู่แล้วไอ้ตัวนี้มันจะต่ำกว่า
นั่นแหละเอาแบบโค้งๆอะ โค้งตามมันเนี้ย ตามไอ้บางโคนหน้ามันอะได้ โค้งลงมาเลยอะ สวยๆหน่อย แล้ว อ่ะเนี่ยไอ้มันจะไปออกแบบฝากระโปรง เราดูมัน ข้างหน้านี้มันก็ทำแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ออกแบบและตกแต่ง อย่างเงี้ยให้มันมีแบบมิติเนี่ย แต่ตรงนี้เหมือนจะโล่งนะน่าจะต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยมาแปะ เนี่ยให้มันโล่ง แต่ก็สวยดีฮะ จะสังเกตว่ารถทุกคันจะมีหูตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยไว้ให้ลากของอะ ว่าที่จริงก็เอาไว้ลากไปส่งลูกค้าด้วยเขามีวิธีการลากครับผม โดยที่มันไม่ ตกทางอ่ะ ไม่ใส่ลากได้นะเนี่ย แต่ พอไปถึงของลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ใช้ลากได้ครับเวลาติดอะไรก็เกาะโซ่เกาะอะไรดึงได้เลยครับแข็งแรงครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับ เพราะว่าเราเชื่อมกับเชสซีตัวหน้าเลย ช่างเอ็นกำลังทำที่วางของอยู่ เมื่อไหร่เครื่องจะมา
พักใจเย็น
ฮะ
สักพักนี่แหละ
เอาเครื่องรุ่นไหน เอาเครื่องรุ่นไหน
ยังไม่รู้
อย่าบอกนะว่าเอา V8
ยีสุหรือเปล่า อ๋ออะไรสักอย่าง
เครื่อง V8 ติดเทอร์โบ แบบ รถแข่งอ่ะเครื่องรถแข่งอ่ะ นี่แหละ เอาไปวิ่ง วิ่งดินวิ่งอะไรได้แบบ กระโดดไปเลยอ่ะ ออกตัวทีแม่งกระโดดล้อหน้าลกยอไปเลยอ่ะ คันนี้คันหลังก็ทำที่ให้ลากพ่วงเลย ทำเทรลเลอร์ทำพ่วงลูกพ่วงได้เลยลากได้อยู่ มันเป็นเกียร์สองลูก นี่ช่างอันเริ่มนี่แหละ เนี่ยได้พอโมตานี่วะที่อัน พอโมตานี่
ไหนก็จอยาเลย
ฮะ นี่พอโมตานี่โมปะเน่ อยู่อันนี้ตุกนองเลย
จอยา
แต่นี่ได้เละไปเลยดิ จะไปลงเต็ม
ช่วงดี ก็ขายบัตรบัตรมา แต่คิดกันคือตัวจอยลังก็ยังรอวิ่ง น่าจะคือ รอเอกบัตร รอบัตรเลย ตอนคือเรียมอย่างเราไปบัตร
ก็ ถ้ารูปทรงมันก็จะคล้ายๆแบบรถบัสอะ ดูแบบรวมๆนะดูแบบรวมๆนะดูจากท้ายไปข้างหน้า มันจะ slope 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 เหมือนรถบัสเลย ข้างๆก็จะตกแต่งเหมือนรถบัสเลยครับ ตกแต่งก็ เนี่ยก็เอาให้มันเท่ๆไปเลยครับ เอาแบบ ทีเดียวจบไปเลย ใครสนใจเอารถมาทำรถแห่ได้เลยครับเนี่ยเพราะว่าเราก็รับทำอยู่ ก็ราคาก็ตกลงกับเจ๊ตกลงกับเสียเองเลยครับ ไม่มีเบอร์ก็ สอบถามได้ครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเจ๊อยู่ เบอร์โทรเจ๊ก็ 0922943219 ครับ โทรมาได้เลยครับ นี่คิดก่อนครับ ทำไงครับนี่แหละช่างออกแบบครีเอทีฟครับผม ต้องคิดงานด้วยทำไปด้วยครับ ก็บางทีก็จะเปิดดูตาม YouTube ตามอะไรเงี้ยแต่ก็ นี่ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ฝาก FC กดติดตามไปด้วยฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ นี่ก็ใส่น็อตเบอร์24ครับไม่งั้นไม่อยู่ครับเพราะว่าหนักมากเลยนะลำโพงอะลำโพงตู้เบสอะ นี่ เกือบสูงเกือบเท่าหลังคาเลยนะนี่ ประมาณ3 เมตรอะ โอ้ นี่ก็ทำงานอยู่ข้างหลังก็ช่างทำสี แล้วก็แต่งคันที่ทำสีเสร็จแล้วก็แต่งใส่สายไฟใส่อะไรครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ